งั้นตอนนี้ต้องมีอะไรน่าสนุกแน่นอน
What?
นี่คุณย่าอย่าหลับฮะโอ้ฉันเป็นอะไรไป นี่คือแบบทดสอบอันแรกแพนเค้ก ทุกคนรออะไรอยู่ล่ะเริ่มทำอาหารได้ ฮะนี่จาน signature ของฉันเลย อย่าเสียเวลากันดีกว่าหลานสาวของฉันหิวแล้ว เปิดเตา เอากระบวยออกมา ตักแป้งโด แล้วก็ทำมันให้สุกนี่มันง่ายมาก และแพนเค้กชิ้นแรกของฉันก็พร้อมแล้ว
I've got it.
ไม่สร้างสรรค์เลย ฉันทำแพนเค้กที่มีสีสันสดใสให้น้องฉัน เธอจะต้องชอบความคิดแน่นอน มาใส่ลงไปในถ้วยก่อน จากนั้นก็เพิ่มสีลงไปสักหน่อย
Okay.
ไม่กี่หยด คนให้เข้ากัน ว้าว มันดูเจ๋งมากเลย
I've got it.
จากนั้นก็เทลงไปในกระทะ ดูเหมือนจะพร้อมแล้ว รีบเอาไปใส่จานก่อนที่มันจะไหม้ ฉันจะทำแพนเค้กสีรุ้ง
Awesome!
ก็ฉันจะตกแต่งแพนเค้กด้วยเนย และก็น้ำเชื่อมเมเปิล น่ากินมาก
Cool!
เยี่ยม มันสวยมากเลย สีสันสดใสสุดๆ ฉันจะเพิ่มมาร์ชเมลโล่ลงไปด้วย และก็ฉันต้องชนะแน่นอน น่ากินมาก เยี่ยม ผลงานชิ้นเอกเลย ฉันน้ำลายไหลแล้ว
Okay.
ฉันจะเพิ่มเม็ดสายรุ้งลงไปด้วย จากนั้นก็เสิร์ฟได้ มันออกมาเจ๋งมาก กินหวานเกินไปมันไม่ดีสำหรับเด็ก ดังนั้นฉันตกแต่งจานด้วยไข่น้ำ ฉันต้องใช้หม้อกับน้ำ จากนั้นก็เอามาวางที่เตา และอย่าลืมทำน้ำหมุนก่อน จากนั้นก็ตอกไข่ลงไปในน้ำ นี่แหละคือเคล็ดลับทั้งหมด ฉันจะเพิ่มแฮมลงไปบนแพนเค้ก และก็ตกแต่งด้วยผักใบเขียว จานของเราเกือบเสร็จแล้ว เอาไข่ออกมาอย่างระมัดระวัง จากนั้นก็เอามาวางไว้บนแพนเค้ก จบด้วยโรยใบพาสลีย์ จากนั้นก็เสิร์ฟได้ ฉันภูมิใจในตัวเองมาก เอ๊ะ ไม่น่ากินเลย เสร็จหรือยัง มาลองกันเถอะ ว้าว น่ากินทั้งนั้นเลย หนูว่าหนูจะเริ่มจากจานนี้ก่อน มันอร่อยมาก
Come on!
ว้าว จานนี้สดใสมากเลย และยังอร่อยด้วย ฉันเลยว่าจานนี้คือจานโปรดของหนู งั้นตรงนี้มีอะไรนะ อีสยองสุดๆ นี่มันชนะแน่นอน แพนเค้กสีสันสดใสอันนี้ชนะ มันอร่อยมากเลย เย้ ตอนนี้หนูอยากกินพิซซ่า โอ้ได้เลย มาทำกัน เลือกได้ดี ก่อนอื่นย่าจะตัดแป้งโดพิซซ่า ย่าจะเอาซอสมะเขือเทศมาทาให้ทั่วแป้ง และต้องทำมันอย่างระมัดระวัง แบบนี้ ดีนะที่มีแปรงของย่าอยู่ใกล้ๆมือเสมอ เพราะมันทำให้ทำอาหารได้ง่ายขึ้น ขูดชีสลงไป มันจะออกมาอร่อยมาก และสุดท้ายใส่เปปเปอโรนีลงไปด้วย พิซซ่าเกือบจะเสร็จแล้ว เธอกำลังทำอะไรน่ะ โอ้ โอ้ เธอนี่ซุ่มซ่ามจริงๆ โอ้ พิซซ่า มันไม่เหลือแล้ว อะไรนะฮะ นี่ย่าให้เหรอ ขอบคุณฮะ ฉันมีความคิดที่ดีแล้ว จะทำพิซซ่าหวานๆ แล้วมันต้องเจ๋งมากๆ
Okay.
ฉันจะใส่มัชเมลโล่แทนซอสมะเขือเทศ พิซซ่าต้องออกมาอร่อยสุดๆ เรามีอะไรอีก ลูกกวาดสกิทเทิลเหมาะเลย ฉันใช้มันทำเป็นหน้า เยี่ยม
Oh, come on!
ฉันต้องคิดอะไรที่ไม่ธรรมดา อ๋อ ฉันมีความคิดที่ดีแล้ว จะทำพิซซ่าสีดำ
Oh, come on!
ใส่น้ำหมึกลงไปและทาให้ทั่ว ฉันจะใช้แปรงช่วย ฐานพิซซ่าสีดำของฉันพร้อมแล้ว จากนั้นก็ทาด้วยซอสมะเขือเทศให้ทั่วแป้ง
Oh, man!
เกือบเสร็จแล้ว ออกมาดูดีมาก แน่นอนจะเป็นพิซซ่าได้ไงถ้าไม่มีชีส
Okay.
ใส่ลงไปเยอะๆเลย ที่เหลือก็แค่เพิ่มท็อปปิ้ง ฉันว่าอาหารทะเลมันเหมาะกับพิซซ่าที่ไม่ธรรมดาแบบนี้เลย สวยมาก ดูสิ เชฟของเราพร้อมแล้วที่จะเอาพิซซ่าเข้าเตาอบ พร้อมไหม พิซซ่าร้อนๆพร้อมเสิร์ฟที่โต๊ะแล้ว โอ้ไม่นะเกิดอะไรขึ้นกับพิซซ่าของฉัน มันพังหมดเลย ส่วนพิซซ่าของย่าดูน่ากิน กลิ่นหอมมาก ถึงเวลาลองแล้ว ว้าว เป็นพิซซ่าที่แปลกประหลาดมาก ทำไมมันถึงสีดำอะแล้วทำไมถึงมีเปลือกหอยด้วย อี ว้าว พิซซ่าสีสันสดใส มาลองกันเถอะ มันแปลกดีแต่ก็กินได้ อะไรต่อ นี่มันเปปเปอโรนีสุดโปรดของฉัน อร่อยจัง พิซซ่านี้ชนะ ขอบคุณนะหลานละ กินให้อร่อย ครั้งนี้หนูอยากกินไอศครีม ย่าจะทำไอศครีมที่อร่อยที่สุดให้หลานสาวเลย แน่นอนย่าจะใส่เค้กลงไปด้วย ตอนนี้ย่าจินตนาการได้เลยว่าหลานต้องชอบมันแน่ๆ เอาละมาเริ่มกันเลย สิ่งที่สำคัญก็คือสับให้เป็นชิ้นๆ ก่อนอื่นเราต้องเอาที่สับออกมาแล้วก็เริ่มสับเค้กกันเลย นี่มันอะไรกัน ทำไมบนตัวย่าถึงมีเค้กด้วย หนุ่มน้อย เธอกำลังทำอะไรน่ะ ขอโทษฮายะ ผมสับเพลินไปหน่อย ฮะ อะไรจะง่ายขนาดนี้ จะทำไอศครีมที่ดีที่สุด เย้ สมบูรณ์แบบ แต่ก็นะ เหมือนอย่างเคย ถึงเวลาเพิ่มของตกแต่ง ฉันจะขูดผิวส้มลงไป ทุกคนชอบสีส้ม และแน่นอนไม่ลืมใบมิ้นท์ และตอนนี้วัตถุดิบลับของฉัน ฉันจะเพิ่มควันลงไปด้วย
Oh, really?
เอาสวยจัง เธอทำอะไรไร้สาระอีกแล้ว แถมยังมีความสุขด้วย เธอต้องทำอาหารด้วยความรักต่างหาก นี่คือทางเดียวที่ทำอาหารให้อร่อยที่สุด ดูเหมือนมีบางอย่างผิดพลาด ฮะ มันไม่เหมือนแบบเลย เกือบจะเสร็จแล้ว
Okay.
ที่เหลือแค่ราดน้ำเชื่อมลงไป แล้วก็ให้หลานสาวของฉันกินได้ เท่านี้แหละ สวยงาม ก็ไอศครีมแข็งแล้ว ที่เหลือแค่เอาใส่ถ้วย แล้วก็เขย่าโลกไปเลย
Okay.
ใช่ ฉันว่าฉันมาถูกทางแล้ว มันดูเจ๋งมาก และใส่วิปครีมด้วย น้องสาวฉันต้องชอบมันแน่ๆว้าว จากนั้นฉันตกแต่งด้วยสกิตเทิลเพราะมันมีสีสันสดใสทำให้ไอศครีมของฉันสวยที่สุด อีกทั้งฉันจะเพิ่มโอริโอลงไป แถมด้วยหลอดหวานๆยังขาดอะไรไปบางอย่าง ว้าว น้ำหวานรสช็อกโกแลตไง ขอยืมหน่อยได้ไหมฮายะ
Okay.
เยี่ยม เสร็จเรียบร้อย งั้นทุกคนพร้อมที่จะโชว์ไอศครีมของตัวเองหรือยัง งั้นไปเลย จะเริ่มจากอันไหนดีนะ ว้าว มีขนมกี่อย่างกันเนี่ย มาลองกัน นี่คือไอศครีมที่อร่อยที่สุดในชีวิตหนูเลย
Cool!
อร่อยจัง งั้นเรามีอะไรตรงนี้นะ ทำไมถึงมีใบไม้อยู่ด้วย มันแปลกมาก เอามันออกดีกว่า อีแย่มาก หนูไม่อยากกินเลย
P.U.
มาลองอีกอันดีกว่า หน้าตาแปลกมาก แต่ก็อร่อยดีนะ
Oh, man!
ผู้ชนะคือไอศครีมถ้วยนี้ เย้ ฉันชนะ
Oh, come on!
เอาชนะของเธอได้ โอ้ทำไมแคนดี้ต้องการกล่องนั่นด้วยอะ
Okay.
เธอกำลังจะทำอะไรกับรถของเธองั้นเหรอ เอามันง่ายมาก ฉันแค่อยากเปลี่ยนรถน่ารักของฉันให้กลายเป็นอะไรที่เจ๋งๆนะ ฉันได้ยินมาว่าตอนนี้ใครๆก็ชื่นชอบสีชมพูเหมือนตุ๊กตาบาร์บี้ไง และทำไมไม่ทาสีลูกของฉันล่ะ เป็นไงล่ะ และขนาดนั้นจะให้มันนุ่มนวลและก็สบายยิ่งขึ้นด้วย เยี่ยมมาก ตอนนี้ก็ถึงเวลาดูแลล้อและก็ไฟหน้าแล้ว ดิสธรรมดามันน่าเบื่อเกินไป แต่พอเปลี่ยนเป็นอะไรสีชมพูแล้วสวยขึ้นเยอะเลย
Yes!
ดูสิ น่ารักมากเลย
Yes!
และสำหรับไฟหน้า ทำไมไม่ใส่ขนตายาวๆล่ะ ฮะ น่ารักมากเลย เหมือนตุ๊กตาบาร์บี้เลย เออ อะไรอะแล้วตอนนี้ทำยังไงดี ใช่แล้ว ฉันก็สามารถตกแต่งลูกน้อยของฉันได้เหมือนกัน ฉันแค่ต้องสั่งของที่ฉันจำเป็นมา
Oh, yes?
โอ้ ทุกอย่างมาส่งเร็วมากเลย ขอบคุณนะฮะ เอาล่ะ ตอนนี้ฉันสามารถเริ่มกระบวนการอัปเกรดลูกน้อยของฉันได้แล้ว ก่อนอื่นฉันต้องใช้กระป๋องสีดำ ฉันจะเปลี่ยนพื้นผิวรถของฉันทั้งหมดให้เป็นสีดำเลย ดูสิมันสวยขึ้นทันทีเลยล่ะ
Nice.
ต่อไปก็ใช้แผ่นรองบนดิสให้มันเป็นสีดำ แบบลูกผู้ชายเต็มตัว แต่ยังไม่ใช่ทั้งหมดนะ เราต้องติดองค์ประกอบตกแต่งบนรถด้วย ก็อย่างเช่นด้วยสีทองจะดูดีมากเลย เช่นเดียวกับกระโหลกบนล้อนี่ไง อ๋อ ว้าว พีทเธอทำอะไรกับรถของเธอเนี่ย ฉันอัปเกรดมันยังไงล่ะ อิจฉาเหรอ เธออยากขับมันแทนหรือเปล่า เธอคิดว่าจะจำแพ้ง่ายๆเหรอ ไม่มีทางหรอก
All right, all right, all right.
แค่ภายนอกอย่างเดียวไม่พอ เราต้องจัดการภายในด้วย สิ่งแรกที่ต้องทำคือการตกแต่งพวงมาลัย ไม่ใช่แค่สวยงามมากขึ้นนะ แต่ยังสะดวกมากขึ้นอีกด้วย
Nice.
ตอนนี้ฉันจะคลุมเบาะด้วยขนสีชมพูเหมือนกัน มาทำกันเลย แบบนี้แหละ เห็นไหมดูแพงมากเลยล่ะ ของเล่นใต้กระจกด้วยขนสีชมพูอีกนิดหน่อย ไม่เสียหายเลยใช่ไหมล่ะ ดูน่ารักมาก และส่วนสุดท้าย ริบบิ้นเรืองแสง ย้ำให้เห็นอีกครั้งว่าสีไหนที่เราชอบที่สุด เออ เหมือนแคนดี้ตกแต่งภายในรถเลยอะฉันตามไม่ทันได้ไง จริงด้วยฉันมีเครื่องประดับอยู่นี่ ฉันคิดว่ามันเพียงพอที่ตกแต่งรถของฉันเลยล่ะ งั้นมาเริ่มกันจากโซ่ฉันจะพันมันให้รอบพวงมาลัยก่อนละกัน
Oh, yeah?
โอ้ใช่ ดูสิมันเจ๋งแค่ไหน จากนั้นก็ใส่กระโหลกที่เกียร์ด้วย เยี่ยมมาก ต่อไปก็ให้มีกระโหลกอยู่ทุกที่เลย ฉันจะใส่ไว้ใต้กระจกของฉัน ดูสิมันออกดูโหดแล้วก็เท่มากเลย แต่กระโหลกไม่หมดเท่านี้นะ
Okay.
ทำไมไม่แขวนไว้ที่พวงมาลัยด้วยล่ะ ตอนนี้ฉันจะได้รับความชื่นชมจากผู้ขับขี่ผ่านไปมาทุกคนเลย ฉันเท่จริงๆ พี่ตกแต่งภายในเหมือนกันงั้นเหรอ กระโหลกก็โง่แล้วก็น่ากลัวอีกแล้ว โอ้ช่างเถอะรถของฉันน่าสนใจกว่าอยู่ดีล่ะ ได้เวลาคิดเกี่ยวกับของให้ความบันเทิงแล้ว
Okay.
ในขณะที่รถไม่ไปไหนพื้นที่รอบๆสามารถเปลี่ยนเป็นห้องโยคะได้ ฉันมีทุกอย่างที่ฉันต้องการติดตัวมาด้วย
Nice.
เช่นเสื่อและก็น้ำ และมอนิเตอร์ให้ฉันได้ดูด้วยล่ะ คอยดูนะ เอาล่ะมาเริ่มกันเลย
Okay.
นี่ แคนดี้เราก็อยากเล่นโยคะเหมือนกันนะขอเล่นด้วยได้ไหม แน่นอน มาเล่นสนุกกันเถอะ โอ้อร่อยจังเลย เดี๋ยวนะสาวๆกำลังทำอะไรกันนั่น ฉันกำลังกินเบอร์เกอร์อยู่ตรงนี้ ส่วนพวกเขากำลังลดน้ำหนักกันงั้นเหรอ ไม่ ฉันปล่อยให้มันเกิดขึ้นไม่ได้ ฉันสร้างยิมที่รถของฉันเหมือนกัน ฉันมีอุปกรณ์เจ๋งๆเต็มกล่องเลยล่ะ จะเป็นจิมได้ไงล่ะถ้าไม่มีดัมเบลนะ และถ้ายังไม่พอ ก็เพิ่มเหล็กเข้าไปด้วย ดูสิ โอ้ย แต่ว่ามันหนักมากเลย โอ้ย โอ้พอแล้ว ฉันเล่นดัมเบลมากไปแล้ว สาวๆชอบผู้ชายมีพุง แต่ต้องฟิตหุ่นซะหน่อย นี่พีทถ้านายไม่ว่าอะไรเรามาออกกำลังกายด้วยกันไหม มาเลย มาออกกำลังกายด้วยกันเถอะ ดูเหมือนว่า จะมีหนุ่มหล่อๆอยู่แถวๆนี้ล่ะ
Hey.
เราควรไปหาพวกเขาดีไหม
Okay.
พวกเธอกำลังจะไปไหนอะแล้วฉันล่ะ ไม่คิดว่าเพื่อนกันจะทรยศกันเร็วขนาดนี้เลยอะโห เร็วเข้าอีกนิดเดียว ฉันก็จะได้แล้ว ใช่แล้ว ใช่ และ ไม่จริงอะ เหมือนเคยเลยแบตหมดในเวลาที่ไม่เหมาะสมที่สุดเลย ฉันคิดว่าฉันรู้วิธีจะแทนโทรศัพท์ธรรมดาธรรมดาได้แล้ว ทำไมไม่สร้างเกมขับไว้ที่ท้ายรถล่ะ ทีวีจอใหญ่ๆนั่นแหละเหมาะมากเลย ต่อไปก็ แบบนี้แหละ ตอนนี้ก็คอนโซลแล้วก็จอยสติ๊กด้วย
Awesome!
แต่เราต้องนั่งที่ไหนสักแห่งด้วยสิ งั้นก็ นี่คือเก้าอี้ที่เราจะนั่งกันเลย มันเหมาะมากแน่ๆ ตอนนี้ฉันมีจอยสติ๊กแล้วก็มีที่นั่งด้วยละ เปิดเกม นี่แหละส่วนที่แท้จริง
Awesome!
ว้าวพีทนายอัจฉริยะ
Hello?
นั่งสิ เราจะเล่นด้วยกัน
Oh, yes?
เอาเร็ว
Hooray! Do, do, do,
ทำไมคนเยอะจังเลยอะ พีทสร้างพื้นที่เล่นเกมเหรอ อ๋อ ฉันคนเดียวอีกแล้วอะแต่ว่าฉันรู้แล้วจะหลอกล่อให้เขาเข้ามาหาฉันได้ยังไง ในไม่ช้าพวกเขาจะเบื่อเล่นกับพวกนี้แน่นอน แต่พวกเขาต้องมาที่นี่ แล้วทำไมฉันไม่จัดงานคอนเสิร์ตให้พวกเขาล่ะ ฉันมีทุกอย่างที่ฉันต้องการเลย แล้วก็ดิสโก้บอลด้วย อยู่ในนี้เหมือนกัน โอ้ย ดูนี่สิ สวยมากๆเลย
Awesome!
เยี่ยมมาก ปาร์ตี้ได้เริ่มขึ้นแล้ว ได้เวลาเต้น โอ้ว้าว แคนดี้ นี่มันดิสโก้ของจริงเลย มาเต้นกันเถอะ เย้
Oh.
เออทุกคนทิ้งฉันไปหมดเลยอะ โอ้ ฉันรู้สึกเสียใจกับพีทจังเลย ฟังนะพีทมาเต้นกับเราสิ จริงเหรอ ได้สิรอแป๊บหนึ่งนะ เธออยากเล่นเกมกับฉันไหม
Okay.
แน่นอน มาเล่นด้วยกันเถอะ นี่มันเจ๋งมากเลยทำสนุกมากด้วย โอ้ แคนดี้ ฉันก็ชอบเธอนะ ฉันรู้สึกดีที่เราได้รู้จักกันมากขึ้น